เดินทางขึ้นเหนือผ่านจังหวัดนครสวรรค์แวะพักกายพักใจในบรรยากาศสปอร์ตคาเฟ่ค่ะ ลิงก์ใน Google Map แปะอยู่ที่ description ด้านล่างเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NBA Mania Channel วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตูนแอดมินเอจากเพจ NBA Mania ก็มีอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ครับ
มีการแข่งขันแค่เกมเดียวค่ะ เพราะว่าทางฝั่งตะวันออกเนี่ยเราได้คู่นัดชิงสายเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ครับ
ทีนี้ค่ะก่อนจะเข้าสู่เกมการแข่งขันในวันนี้นะคะ ขอไปอัปเดตข่าวคราวที่ทุกคนให้ความสนใจกันซะหน่อยค่ะ นั่นก็คือการพูดคุยกันของ giannis อันเทเตคุมโปนะคะกับผู้บริหารทีมของเขาค่ะ เกี่ยวกับอนาคตของทีมแล้วก็อนาคตของตัวเขาเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ครับสำหรับ giannis อันเทเตคุมโปนะครับแม้ว่าใน
อือฮึ
Playoff Series ที่ผ่านมาเนี่ยเขามีผลงานที่น่าผิดหวังเนี่ยนะครับแต่สำหรับผู้เล่นอย่าง giannis เนี่ยไม่รู้ว่าอีกกี่สิบปีนะครับถึงจะมีผู้เล่นแบบนี้เข้ามาโดยเฉพาะอย่างยิ่งทีม
ค่ะ
Milwaukee Bucks เนี่ยนะครับย้อนกลับไป สี่สิบสาม ปีที่แล้วนะครับเขาถึงจะมีผู้เล่นอย่างคารีมอับดุลชาบาครับหลังจากนั้นผ่านมาปีที่ สี่สิบสี่ ถึงจะได้ตัว giannis อันเทเตคุมโปมาร่วมทีมครับนั่นหมายความว่าการที่จะเก็บตัว giannis เอาไว้กับทีมเนี่ยมันหมายถึงอนาคตมันหมายถึงความหวังของชาวเมืองแฟนๆของทีมเนี่ยนะครับดังนั้นสิ่งนี้จึงเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยให้ความสนใจครับแต่วันนี้ที่มันเป็นกระแสเนี่ยนะครับก่อนที่
อือฮึ
giannis จะเข้าพูดคุยกับเจ้าของทีมกับผู้บริหารทีมทุกคนเนี่ยนะครับเขาได้ unfollow ไอ จี ครับส่วนตัวของตัวเองนะครับ
<chuckles> นั่นน่ะสิคะ
ไม่ว่าจะเป็นทีม Milwaukee Bucks เองเพื่อนร่วมทีมทุกคนเนี่ยนะครับ
อือฮึ ค่ะ
จะเหลือก็แต่คนในครอบครัวครับไม่ว่าจะเป็นภรรยาพี่น้องทุกคนเนี่ยนะครับดังนั้นมันก็เลยเกิดกระแสครับในช่วงที่พวกเรากำลังนอนครับช่วงบ่ายของวันนี้นะครับ
อือฮึ มันก็น่าคิดนะคะแอดมินเน่
ใช่ครับ แต่มันตรงกับตอนคืนของบ้านเราเนี่ยนะพอตื่นขึ้นมาเนี่ยมันก็เลยเป็นข่าวว่อนไปทั่วสื่อออนไลน์เนี่ยนะครับดังนั้นการพูดคุยครั้งนี้ครับน่าจะเป็นเรื่องของสัญญาส่วนตัวนะครับการเติมทีมการเสริมทีมเข้ามารอบๆตัวเขาเนี่ยว่าจะเอาใครมาเพิ่มว่าจะเทรดใครบ้างอะไรประมาณนี้ครับแต่การที่เขา
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
unfollow ไอ จี เนี่ยมันหมายความว่าเขาอาจจะต้องการความเป็นส่วนตัวเขาต้องการโฟกัสกับทีมอะไรประมาณนี้ครับไม่ใช่ว่าพอคุยเสร็จปุ๊บแล้วค่อยมา
ค่ะ
unfollow อันนี้เนี่ยโหเป็นกระแสทั่วโลกแน่นอนดังนั้นเขาก็เลยอ่ะขออันนี้ก่อนแล้วกันเบรกก่อนแล้วค่อยเข้าไปคุย
อืม
คุยแล้วสรุปสุดท้ายว่ายังไงค่อยว่ากันในส่วนของสัญญาส่วนตัวของ giannis เนี่ยนะครับทางทีม Milwaukee Bucks เนี่ยสามารถยื่นสัญญาระดับ ห้า ปี Supermax Contract Extension สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เนี่ยนะครับเป็นทีมเดียวนะครับที่สามารถทำได้สำหรับสัญญา Supermax Contract อันนี้นะมันเหมือนเป็นสัญญาพิเศษครับที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้ทีมตลาดเล็กแบบนี้นะครับโดยเฉพาะทีม
อือฮึ
Milwaukee Bucks เนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมตลาดเล็กที่จะดึงดูดแล้วก็เก็บผู้เล่นที่เป็นระดับซูเปอร์สตาร์ของทีมไว้ได้ยาวๆครับมันมีข้อบังคับมันมีกฎเกณฑ์ต่างๆนะครับที่สามารถจะให้
อือฮึ
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Max ได้สำหรับผู้เล่นที่มีประสบการณ์ เจ็ดถึงเก้า
ค่ะ
ปีนะครับตามปกติแล้วเนี่ยครับสัญญามากที่สุดที่ทีมจะให้ได้คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้เล่นที่มีประสบการณ์
ค่ะ
เจ็ดถึงเก้า ปีแบบนี้เนี่ยแต่ด้วยความที่เขาผ่านเกณฑ์ทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นเอ็ม
อือฮึ
วี พี ผู้เล่นเกมรับ All เอ็น บี เอ อะไรเหล่านี้เนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ย giannis จึงสามารถกระโดดข้ามเข้าไปเท่ากับผู้เล่นที่มีประสบการณ์ระดับ
อือฮึ
สิบ ปีครับก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเราเคยทำวิดีโอเอาไว้นะครับแต่เราสองคนก็คุยกันว่าอย่าเพิ่งแนะนำเลยเดี๋ยวทำใหม่ดีกว่า
<chuckles> เกรงใจคนดูเพราะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
พอย้อน ใช่ครับเพราะว่าย้อนกลับไปตอนนั้นนี่ ยังพูดแบบว่าเออ
<chuckles>
เดี๋ยวคนนี้จะย้ายไปนั่นอะไรประมาณนี้
<chuckles> เกรงใจคนดูค่ะ <chuckles>
ใช่ครับไม่ไม่กล้าแนะนำครับ แต่เดี๋ยวจะทำให้ใหม่นะครับสัญญาว่าเดี๋ยวจะทำให้ใหม่
ค่ะ
เอาให้เข้าใจมากขึ้นเลยครับ
อืม
เวลาดูปุ๊บเนี่ย อ๋อ จะได้เข้าใจว่า
อืม
Super Max มันคืออะไร Max Contract มันคืออะไรอย่างนี้ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวทำให้ใหม่เลยครับ เดี๋ยวขอจบ Playoff จบฤดูกาลนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ครบเลยครับ แต่สำหรับสัญญา Super Max อันนี้เนี่ยนะครับ ถ้าสมมุติว่า giannis รับสัญญาตรงนี้เอาไว้เนี่ย
ค่ะ
เขาคือคนที่ หก นะครับ ในประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ ครับ ต่อจาก สเตฟเฟน เคอรีครับ รัสเซล เวสต์บรูก james ฮาร์เดน
อืม
เดเมียน ลิลลาร์ด ครับ แล้วก็จอห์น วอล คนที่ หก ครับ จะเอาหรือเปล่า เดี๋ยวเรารอติดตามชมครับ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเราจะมารายงานให้ฟัง
อือฮึ
แต่ตอนนี้เนี่ย ไอรายละเอียดที่เขาคุยกับเจ้าของทีม คุยกับผู้บริหารทีมเนี่ย ยังไม่มีการเปิดเผยออกมาครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเรารอติดตามกันครับ
ค่ะ ทีนี้เราไปต่อกันที่ข่าวดีของ Boston Celtics บ้างนะคะ
ครับ
โค้ช Brad Stevens ค่ะ ก็ได้ออกมาเปิดเผยแล้วนะคะ ว่าปีกสุดหล่อ Gordon Hayward ค่ะ จะสามารถกลับมาลงแข่งขันได้นะคะ ในซีรีส์นัดชิงสายค่ะ แต่ยังไม่แน่ใจนะคะว่าสามารถลงได้เกมไหนค่ะ แต่เขาสามารถกลับมาได้แน่นอนค่ะ สำหรับเจ้าตัว Gordon Hayward ค่ะ เขามีอาการบาดเจ็บข้อเท้าขวาพลิกนะคะ ความรุนแรงระดับ สาม เลยค่ะ ตั้งแต่เกม สอง ของรอบแรกค่ะ เจ้าตัวเนี่ยจะต้องพักอย่างน้อย หนึ่ง เดือนนะคะ และตอนนี้ค่ะก็ใกล้จะถึงเวลากำหนด หนึ่งเดือนแล้วนะคะ
ใช่ครับ
เขาถึงได้กลับลงมาซ้อมได้แล้วค่ะ ทางทีมเนี่ยก็ต้องประเมินอาการอีกทีนึงนะคะ ว่าเมื่อไหร่ที่เขาจะพร้อมลงไปลงสนามค่ะ แต่ดูแล้วเนี่ยเจ้าตัวคงอยากลงไปช่วยทีมอยากเล่นมากๆแล้วนะคะ
แน่นอนครับ
รอบชิงสายด้วยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะในช่วงปลายเดือนนะคะ เจ้าตัวเนี่ยก็ต้องออกจากบับเบิลค่ะ เพราะว่าภรรยาของเขาเนี่ยจะคลอดลูกคนที่สี่นะคะ
อืม
และนั่นก็เป็นปัญหาค่ะเพราะว่าถ้าออกไปแล้วนะคะ
ใช่ครับ
กลับมาเนี่ยก็ต้องมาคัดกรองหาเชื้อไวรัสอีกนะคะ
อืม
โอ้โห ก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะทีนี้เรากลับเข้ามาสู่เกมเดียวในวันนี้กันค่ะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ระหว่าง แอล เอ Lakers เจอกับ Houston Rockets ค่ะ
สำหรับเกมนี้นะครับ อย่างที่บอกในวิดีโอก่อนเนี่ยนะครับว่ายามใดก็ตามที่ทีมมี
อืม
lebron james ว่าจะเป็น Miami Heat หรือจะเป็น Cleveland Cavaliers รวมถึง Lakers ในชุดนี้ด้วยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดสมมติว่า lebron james เนี่ยสามารถขึ้นนำซีรีส์แบบ สามต่อหนึ่ง
อืม
แบบนี้เนี่ย สิบสาม ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยชนะเรียบครับ สิบสาม ครั้ง ดังนั้นเนี่ยวันนี้เป็นครั้งที่ สิบสี่ เขาไม่ยอมพลาดโอกาสนั้นแน่ครับ พอเปิดเกมขึ้นมาเนี่ยแฟนๆ หลายๆคนเนี่ยที่กำลังดูอยู่เนี่ยอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะชุดสีขาวเนี่ยชุดของ Lakers หรือว่าชุดของ Rockets เพราะว่ายิง สาม คะแนนกันแม่นเหลือเกินครับในเกมวันนี้เนี่ยนะครับ
<laughs>
ไม่ว่าจะเป็นตัวมาคีฟมอริสเนี่ยนะครับที่ลงมาแทนจาเวลมักกีหรือว่าจะเป็นเดไวท์ฮาวเวิร์ดเซนเตอร์ทั้งสองคนที่ไม่ได้ลงเป็นตัวจริงเนี่ยนะครับวันนี้เขายิง
ค่ะ อืม
สี่ ครั้งลง สี่ ครั้งเรียบเลยครับรวมไปถึงทั้ง
เหมือนไม่มีความกดดันด้วยนะคะ
ใช่ครับไม่กดดันเลยครับรวมไปถึง เค ซี พี แล้วก็แดนนี่กรีนครับที่แฟนๆเนี่ยลืมไปแล้ววันนี้ก็ยิงสบายเหมือนมาซ้อมยิงเล่นๆไปเรื่อยๆครับเชื่อไหมครับว่าแป๊บเดียวจริงๆครับนำโดย
ค่ะ
lebron james ไม่ว่าจะเป็นการทะลวงห่วงโจมตีวงในเก็บแต้มเอาฟาวจากจุดโทษเนี่ยนะครับแป๊บเดียวจริงๆครับนำเป็น
อืม อืม
ยี่สิบ แต้มโอ้โหทั้งๆที่ Anthony Davis เนี่ยนะครับยังแทบไม่ได้ยิงเลยสักครั้งเดียวเนี่ย
อืม
ได้แต่แอสซิสต์แอสซิสต์โอ้ รู้สึกตัวอีกทีนำไปเกือบยี่สิบกว่าเงี้ยโอ้โหแล้วมันจะไปสู้ยังไงไหวครับแต่ไม่เป็นไรครับช่วงหลังเนี่ยทาง Rockets เนี่ยก็สู้นะครับเขาพวกเขาพยายามสู้ครับแล้วก็กลับมาได้ดีไล่มาจนเหลือเลขตัวเดียวครับแต่พอเข้าสู่
ค่ะ
quarter ที่สามครับไอความสมดุลความ balance ต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นเกมรุกเกมรับการยิงสามคะแนนการ
อือฮึ
rebound ต่างๆของ Lakers ในวันนี้เนี่ยเหนือกว่าแบบเห็นได้ชัดเรียกว่าลงมาขยี้เลยครับใน quarter ที่สามเนี่ยบางช่วงเนี่ยนำห่างถึงสามสิบคะแนนแล้วมันจะไปสู้ยังไงไหวครับพูดง่ายๆคือ
อืม
Rockets เนี่ยเล่นให้เวลามันหมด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 ไปแล้วกันวันนี้เนี่ยนะครับสุดท้าย Lakers เนี่ยก็ชนะเข้าป้ายไปอย่างรื่นเริงบันเทิงใจมากๆครับวันนี้ผลงานของทีมในวันนี้เนี่ยนะครับ lebron James ยี่สิบเก้า แต้ม สิบเอ็ด rebound เจ็ด assist ครับเกือบจะเป็น triple double เลยนะครับแล้ววันนี้ครับคาร์คูสมาครับ สิบเจ็ด แต้ม สี่ rebound สอง assist ครับวันนี้ชิลๆครับยิงง่ายข้ามสบายไม่กดดันอะไรเลยครับและแล้วสุดท้ายเนี่ยครับ
อืม
แอล เอ Lakers เนี่ยก็สามารถทำฝันของแฟนๆสำเร็จเบื้องต้นนะครับเข้าสู่นัดชิงสายได้อีกครั้งครับในรอบสิบปีครับโอ้โหเสื้อนี่สวยเลยนะฮะแล้ววันนี้มากไปกว่านั้นครับไอการเข้าชิงสายครั้งนี้เนี่ยครับมันเป็นในรอบสิบปีเนี่ยไม่ใช่แค่
ค่ะ
Lakers นะครับทั้ง Lakers แล้วก็ Boston Celtics เนี่ยพร้อมๆกันแบบนี้เนี่ยในรอบสิบปีเลยครับโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยนะครับเข้าชิงสายทั้งสองทีมเลยครับ
น้ำตา น้ำตาจะไหลค่ะไม่แน่ <chuckles> ค่ะ
แต่พวกเขาจะไปได้ถึงนัดชิง เอ็น บี เอ Finals หรือเปล่าเนี่ยอันนี้ต้องมาติดตามชมกันครับต้องถามทั้ง Miami Heat ทั้งต้องถามทั้งผู้ชนะระหว่าง แอล เอ Clippers กับ Denver Nuggets ด้วยนะครับว่าจะยอมหรือเปล่าเราต้องมาติดตามกันครับและเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าซีรีส์นี้เนี่ยครับตั้งแต่เกมสามนะครับในช่วง
อื ม
quarter ที่สี่เหลือเวลาอีกสิบนาทีเนี่ยหลังจากที่ lebron James ยิงลงไปเนี่ยแล้ว Lakers เนี่ยขึ้นนำ
อือฮึ
หลังจากนั้นจนถึงนาทีสุดท้ายของเกมนี้เนี่ยนะครับ Rockets ไม่มีโอกาสขึ้นนำ Lakers เลยครับเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยรวมไปถึงหนึ่งร้อยหกนาทีครับไม่น่าเชื่อนะครับว่ามันขี่กันขนาดนี้เนี่ยไม่น่าเชื่อจริงๆครับและที่น่าประหลาดใจเนี่ยเราไม่ได้เห็นผู้เล่นตัวใหญ่ของทีมครับไม่ว่าจะเป็นโจเวลแม็กกีเดไวท์
<sighs> อือฮึ อือฮึ
hayward anthony davis อะไรแบบนี้เนี่ยข่ม Rockets นะครับแต่เป็นการเล่นที่แบบมันเป็นจุดแข็งของ Rockets เองไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมเร็วการยิงสามคะแนนการสวนกลับเปิดเกมเร็วแบบนี้เนี่ยนะครับ
อือฮึ
Lakers เนี่ยใช้จุดแข็งตรงนี้ของ Rockets จัดการตัว Rockets เองไม่น่าเชื่อจริงๆครับโอ้โหมันตรงกันข้ามอย่างที่คิดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
คือจริงๆเนี่ยตอนแรกก็คิดว่าเดี๋ยวก็
อืม
ไปเน้นที่ Anthony Davis ก่อนเป็นหลักเนี่ยนะครับค่อยๆเก็บแต้มไปเรื่อยๆเก็บฟาวล์เก็บแต้มแต่ไม่ใช่เลยครับโอ้โหปรับเปลี่ยนใหม่ครับเอาจาเวลแม็กกี้ออกไปเอามาคีฟมอริสลงมาช่วยกันยิงสามเอารอนโดลงมาเอาคายคูสมาลงมาเล่นวิ่งแรกเลยโอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับคืออันนี้คือการแก้เกมการปรับเปลี่ยนแต่ละซีรีส์อย่างที่พวกเราเห็นได้ชัดเลยเนี่ยนะครับ
อือฮึ อือฮึ อืม เหมือนเกมแรกเนี่ยลงมาดูเชิงก่อนเลยนะคะมิเน่
ใช่ใช่ครับ อ่าแล้วก็เป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่แพ้เกมแรกก่อน
ค่ะ
แล้วก็เก็บเรียบเลยครับสี่เกมรวดครับซีรีส์ที่ผ่านมาเจอกับ Portland Trail Blazers ก็แบบนี้เหมือนกันครับโอ้โหจำได้เลย
อืม เล่นเอาใจหายใจคว่ำเลยค่ะเกมแรก
จำได้เลยพอชนะเกมแรกเนี่ยโอ้โหพอร์ตแลนด์ยืดเลยโอ้โหเหมือน Rockets วันนี้เลยครับ
<chuckles> ค่ะ
สุดท้ายเรียบเลยครับโดนกดหัวงอ ไม่ไม่ได้เงยหัวเลย วันนี้ก็ต้องยอมแพ้ไปเนี่ยนะครับ และมากไปกว่านั้นครับ การเข้าชิงสายครั้งนี้เนี่ยนะครับทำให้
อืม
เค ซี พี เนี่ยนะครับโอ้โหได้โบนัสเพิ่มจากสัญญาที่ตกลงกันไว้ครับ ห้าแสน เหรียญ
เอาน่าดูจากดูจากการเล่นวันนี้ก็ให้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 เข้าไป
โอ้โห ใช่ครับ ห้าแสน เหรียญหรือว่า
ค่ะ
สิบหก ล้านบาทนะครับ โอ้โห สบายแล้วตอนนี้นอนตีพุงโอ้โบนัสสบายเลยและการชิงสายครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับในชีวิตการเล่นของ
อืม อือ
Anthony Davis ครับ โอ้โห เล่นมาแทบตายเนี่ยยังชนะแค่ สี่ห้า เกมเองใน playoff เนี่ยมาอยู่กับ Lakers แป๊บเดียวเนี่ยเข้าชิงสายเลยครับนี่คือความยอดเยี่ยมของ
ใช่ค่ะ
Lakers ที่นำโดย lebron James ครับทำให้ Anthony Davis เนี่ยมีโอกาสครับมีโอกาสสัมผัส
อืมเราก็ดีใจกับเขานะคะ
มีโอกาสสัมผัสนะชิงสายครั้งแรกแล้วนะครับ
อือฮึ
และมากไปกว่านั้นครั้งนี้ครับ lebron James เนี่ยก็กลับไปยืนในจุดที่ตัวเองชินปกตินี่ก็คือเข้าชิงสายตลอดต่อเนื่องเลย
อืม
เจ็ด แปด เก้า ครั้งเนี่ยสุดท้ายครั้งที่ผ่านมาในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยโอเคพลาดไปนิดนึง
ค่ะ
ครั้งนี้ครับกลับมายืนที่เดิมครับเปลี่ยนฝั่งนิดนึงจากฝั่งตะวันออกมาเป็นฝั่งตะวันตกครับนี่คือความยอดเยี่ยมของ lebron James ครับวัย สามสิบห้า ปีฤดูกาลที่ สิบเจ็ด ครับอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหอายุเป็นเพียงตัวเลขจริงๆ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เนี่ย Lakers ทำได้แล้วครับทำได้ตามฝันเบื้องต้นของแฟนๆแล้วครับที่เหลือเนี่ยอีกอย่างที่แฟนๆต้องการคือศึกของเมือง
อือฮึ
แอล เอ สองทีมเนี่ยแหละครับที่เหลือครับมารอดู Clippers ครับจะมาตามนัดหรือเปล่าคืนนี้รู้เรื่องครับ
ตอนนี้ก็ให้ nuggets นวดไปก่อนค่ะ
ใช่ครับ
ในฝั่งของ Houston Rockets ค่ะตามรายงานความพังของพวกเขานะคะหลังจบเกมที่แล้วค่ะพอเข้าไปในห้องพักนักกีฬาเนี่ยนะคะสื่อเนี่ยรายงานว่าโอ้โหทะเลาะกันเอะอะโวยวายจนดังออกมานอกห้องพักเลยทีเดียวนะคะอย่างเงี้ยแหละค่ะทีมเนี่ยที่แพ้แล้วค่ะอะไรอะไรมันก็แย่ไปหมดเลยจริงๆนะคะแต่พวกเขาก็ยังคงมีงานต้องทำนะคะมีเกมวันนี้ที่จะต้องเล่นค่ะพอเปิดเกมมานะคะโอ้โหความพังเนี่ยก็ยังคงต่อเนื่องจากเกมที่แล้วค่ะในเกมวันนี้ค่ะจุดแข็งของทีมนะคะอย่างการเล่น
ครับ แย่ไปหมด ต่อเนื่องครับ
fast break ค่ะแล้วก็การทำแต้มยิงแต้มสามคะแนนนะคะวันนี้ทางทีมเนี่ยก็ทำได้ไม่ดีเลยค่ะเข้าไปวางก็พลาดนะคะ rebound ก็ไม่ได้ค่ะทุกอย่างเนี่ยถือว่าเป็นรอง แอล เอ Lakers หมดเลยนะคะจะมีก็แต่
ชัดเจนครับ
James ฮาร์เดนค่ะที่วันนี้เขาพยายามได้ดีนะคะถือว่าแก้ไขความผิดพลาดของตัวเองในของเกมที่แล้วได้ดีค่ะเป็นคนเดียวค่ะที่สามารถทำแต้มอย่างต่อเนื่องให้กับ Houston Rockets ได้ในขณะที่ตัวจริงคนอื่นค่ะถือว่าน่าผิดหวังมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการยิงสามคะแนนค่ะการลุยเข้าไปวางนะคะหรือการป้องกันนะคะทุกอย่างเนี่ยเน่าสนิทอย่างน่าผิดหวังจริงค่ะหันไปมองทางด้านรัสเซลเวสต์บรูคบ้างค่ะในเกมนี้นะคะก็ยังคงสเปะสปะค่ะและจุดแข็งของเขาค่ะคือการลุยเข้าไปวางทำแต้มนะคะวันนี้ก็ทำได้ไม่ดีเลยทีเดียวค่ะในส่วนของ
ไม่ดี
พี เจ Tucker นะคะแล้วก็เอริก gordon ค่ะที่ปกติเนี่ยก็ยิงดีนะคะเกมไหนแย่จริงก็ยังพอยิงได้ค่ะแต่เกมวันนี้ทำได้ไม่ดีเลยจริงๆค่ะน่าจะเป็นเพราะบรรยากาศในทีมเนี่ยพังไปแล้วนะคะแล้วก็โดนเกมรับกดดันของ
ใช่ครับ
แอล เอ Lakers ด้วยค่ะทำให้วันนี้ผลงานไม่มาเลยค่ะในบรรดาตัวจริงทั้งหมดเนี่ยนะคะจะมีแค่ James ฮาร์เดนคนเดียวค่ะที่สามารถทำแต้มสองหลักได้นะคะและช่วงท้ายเกมค่ะจะมีรัสเซลเวสต์บรูคค่ะที่สามารถทำแต้มสองหลักขึ้นมาได้ค่ะแต่ตอนนั้นก็คือท้ายเกมแล้วค่ะเกมมันขาดไปแล้วมาก็ไม่มีก็ไม่มีผลอะไรกับทีมแล้วค่ะสำหรับเกมนี้นะคะหลังจากจบ
ขาดไปแล้ว ไม่ไหวครับ
quarter สามเนี่ยค่ะตุนมั่นใจเลยค่ะว่าคงมีแฟนบาสส่วนหนึ่งเลยทีเดียวค่ะปิดทีวีค่ะแล้วก็ปิดค่ะปิดแอปค่ะแล้วก็ไปทำอะไรอย่างอื่นนะคะเพราะว่าเกมนั้นขาดจริงๆค่ะดูแล้วเนี่ยทีมเนี่ยโอ้โหมันห่างชั้นกันมากเลยค่ะ
เลิกดู
จบเกมไปค่ะ ก็แพ้อย่างเซ็งๆนะคะ และผลงานของผู้เล่นในทีมวันนี้ค่ะ James ฮาร์เดน สามสิบ แต้ม หก rebound ห้า แอสซิสต์ยิง field goal หกสิบเปอร์เซ็นต์แต่ สาม คะแนนจุดเด่นนะคะ วันนี้ลงแค่ สอง ลูกเองค่ะ ระดับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะคะเจฟกรีน สิบสาม แต้ม สอง rebound ค่ะ และเกมวันนี้นะคะ แน่นอนค่ะ โอ้โห พอยิ่งแพ้แล้วเนี่ยก็ยิ่งหงุดหงิดนะคะ
ครับ
มีดราม่าช่วงท้ายเกมของเวสต์บรูคด้วยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ
คือจริงๆในช่วงที่เกมเนี่ยห่างกันประมาณ สามสิบ คะแนนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ทั้งราจอนรอนโดกับรัสเซลเวสต์บรูกเนี่ยเหมือนจะมีการถกเถียงกันมีปากเสียงกันนิดนึงครับ
อือฮึ
แต่หลังจากนั้นไม่นานครับก็มีเสียงของแฟนๆข้างสนามครับ
อือฮึ
แต่แฟนกลุ่มนี้เนี่ยคือแฟนพิเศษนะครับ ไม่ใช่แฟนๆอย่างพวกเรา เพราะว่าคนที่จะเข้าไปได้เข้าไปใน Disney bubble แบบนี้ได้เนี่ยจะต้องเป็นคนพิเศษของนักกีฬาครับ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องคนสำคัญต่างๆเนี่ยลูกหรือว่าภรรยาแบบนี้นะครับถึงจะเข้าไปชมเกมการแข่งขันได้
ค่ะ
ซึ่งในจุดนี้เนี่ยเสียงที่ตะโกนออกมานั่นคือพี่ชายของราจอนรอนโดครับ เขาก็ตะโกนไปว่า trash แบบประมาณว่าเหมือนว่ากระจอกว่าขยะกากอะไรประมาณนี้นะครับ
โอ้ย ค่ะ
แล้วก็ตามด้วย bye bye แบบเดเมียนลิลเลอร์ดครับ โอ้โหมันยิ่งเจ็บปวดครับ
มันเจ็บปวดจริงๆค่ะไอ้ไม่แน่
เพราะว่าลิลเลอร์ดเนี่ยนะครับในฤดูกาลที่ผ่านมายิงสามคะแนนทำให้ โอ เค ซี เนี่ยทีมแตกไปเลย แล้วสุดท้ายเขาก็ต้องมาอยู่กับ
อ่า
Rockets เนี่ยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวสต์บรูกบอกไม่ยอมหงุดหงิดมันรับไม่ได้สติแตกแล้วผมสติแตกแล้ว
อืม
เขาก็เลยไปบอกกรรมการว่าให้เอาคนนี้ออกไปครับนั่นคือพี่ชายของรอนโดนะครับออกไปจากเกมครับ
อือฮึ
แต่ในส่วนของพี่ชายรอนโดเนี่ยก็ถือว่าทำไม่ถูกนะครับ เพราะว่ามันเป็นการ attack นักกีฬาโดยตรงแบบนี้เนี่ย
อือฮึ
อันนี้ก็คือทำไม่ได้ แล้วก็เชื่อว่าหลังจากนี้เนี่ยน่าจะมีทางจดหมายของทาง เอ็น บี เอ ครับ อาจจะแจ้งเข้ามาว่าผู้ที่ชมเกมการแข่งขันแฟนๆพิเศษแบบนี้เนี่ยนะครับต้องมีการทำตัวประพฤติตัวอย่างไรครับ
อือฮึ
ไม่ให้ทำแบบนี้อีก
ค่ะ
ในจุดนี้มันก็เลยเกิดดราม่านิดนึงครับ
อืม
แต่ก็ไม่มีอะไรครับ เกมมันก็จบไปเพราะว่าสู้กันไม่ได้อยู่แล้วครับแบบนี้
Houston Rockets นะคะใน playoff นี้ค่ะต้องยอมรับความพังจริงๆนะคะไม่สามารถพิสูจน์ตัวเองได้นะคะ
ครับ
กับการเล่น super small ball ค่ะ แอดมินเอคิดว่าอย่างไรบ้างคะ ในฤดูกาลข้างหน้าค่ะ การเดินหน้าต่อไปของพวกเขาเนี่ยค่ะ
คืออันนี้เนี่ยนะเป็นการบ้านหนักเลยครับของผู้บริหารทีมครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วก็ต้องชื่นชมเขานะครับ คือพวกเขาเนี่ยพยายามมากมายครับไม่ว่าจะการเปลี่ยนเป็น small ball
อือฮึ
การเทรดคนนั้นคนนี้ดึงซูเปอร์สตาร์มา เอ็ม วี พี เข้ามาเนี่ยหรือจะเป็นคริสพอลมาเป็นเวสต์บรูกเนี่ยคือเขาพยายามเต็มที่แล้วจริงๆ พยายามไปให้ถึงแชมป์ให้ได้ แต่มันก็ยังไม่สำเร็จจริงๆครับ ตอนนี้การบ้านหลักๆของเขาเนี่ยมีอยู่
อือฮึ
สาม ข้อเบื้องต้นก่อนเนี่ยนะครับ นั่นก็คือจะเอายังไงดีกับโค้ชไมค์แดนโทนี่ครับ
ค่ะ
คือฤดูกาลนี้เนี่ยสัญญาของไมค์แดนโทนี่เนี่ยก็จะหมดลง และก่อนหน้านี้เราก็มีข่าวครับบอกว่าพวกเขาเนี่ยตั้งใจที่จะต่อสัญญากับไมค์แดนโทนี่หลังจากจบฤดูกาลนี้
อือฮึ
แต่เราก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะเอายังไงเพราะว่าผลงานมันแย่จริงๆครับในวันนี้เนี่ยนะในซีรีส์นี้โดยเฉพาะซีรีส์นี้เนี่ยนะครับและหากสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับทีมเนี่ยไม่ต่อสัญญากับไมค์แดนโทนี่เนี่ยตลอดสี่ฤดูกาลที่เขาเป็นหัวหน้าโค้ชให้กับทีมเนี่ยนะเขามีผลงานที่ดีมากๆนะครับในฤดูกาลปกติเนี่ยชนะถึงสองร้อยสิบเจ็ดครั้งแพ้หนึ่งร้อยหนึ่งครั้งนะครับ
นั่นน่ะสิคะอืม อือฮึ ค่ะ อือฮึ
ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ หก สิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าไม่ธรรมดานะครับถือว่าเป็นทีมระดับ
ใช่ค่ะ
top ๆของลีกเลย
อืม
แต่ปัญหาก็คือพอเข้า playoff ปุ๊บเนี่ย
ช็อตเลยค่ะ
ทีมของพวกเขามีปัญหาตลอดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นสไตล์การเล่นการเล่นเกมรับต่างๆเนี่ยไปได้ไกลที่สุดก็คือเกม
อืม
เจ็ด ในนัดชิงสายครับ แล้วก็แพ้ Golden State Warrior อย่างที่พวกเราจำกันได้นะครับ
ค่ะ
นั่นคือผลงานที่ดีที่สุดของพวกเขาแล้ว ตรงนี้คือปัญหาครับ แต่ถ้าสมมุติว่าไม่ต่อสัญญาจริงๆเนี่ยตัวไมค์แดนโทนี่เนี่ยก็มีทีมสนใจนะครับ
อืม
อย่าง Indiana Pacers เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็คือบอกมาแว่วๆแล้วว่าสนใจตัวไมค์แดนโทนี่อยู่
ค่ะ
เราก็ต้องมาติดตามชมครับว่าทีมของพวกเขาเนี่ยจะเอายังไงกับโค้ชคนนี้ดี
ค่ะ แต่ในมุมมองแฟนๆ อย่างพวกเราเนี่ยนะคะ ในซีรีส์ Playoff Series เนี้ยค่ะ ที่เจอกับ แอล เอ Lakers เนี่ยค่ะ ผิดหวังจริงค่ะมิเน่คิดว่าจะสู้กันได้แบบว่ามันกว่านี้นะคะ
สู้ไม่ได้จริงๆ และการบ้านข้อต่อไปเนี่ยครับ
อืม
เขาต้องตัดสินใจครับว่าเขาจะต่อสัญญากับ พี เจ Tucker หรือเปล่านะ เพราะว่าในฤดูกาลหน้าเนี่ยจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายของ พี เจ Tucker แล้ว ถ้าเกิดไม่ต่อเนี่ยจะเทรดก็จะเทรดยังไง อันนี้เนี่ยเป็นการบ้านที่สำคัญเลยครับ
อืม
เพราะว่า พี เจ Tucker เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในคนสำคัญของทีมมากๆนะครับ
ค่ะ
เขายิงมุมข้างครั้งแล้วครั้งเล่าอย่างที่เห็น เขาเป็นผู้เล่นที่ต้องมายืนเซนเตอร์แทนคลินคาเปล่าเนี่ยครับ โอ้โห คอยชน คอยเรียกว่าร่างกายเนี่ย โอ้โห กรอบยวบไปหมดแล้ว
แย่แล้วค่ะ
ตรงนี้ครับมารอติดตามชมกันว่าเขาจะเอายังไง เขาจะให้สัญญาที่เหมือนการตอบแทนหรือเปล่า
อือฮึ
หรือว่าจะหาทางเทรดออกไปเนี่ยรอรอชมกันครับ และสุดท้ายครับการเสริมทีมรอบๆสอง
อืม
เอ็ม วี พี ของทีมแบบนี้เนี่ยครับมันเป็นสิ่งที่ปวดหัวมากๆ เพราะว่าทีมของพวกเขาเนี่ยยังต้องเจอกับสัญญามหาศาลของทั้งสองคนนะครับ สองคนนี้คือหนึ่งในห้าคนที่บอกนะครับว่าเป็นสัญญา Super Max Contract ของ
อืม
เอ็น บี เอ ครับ สองฤดูกาลที่เหลือเนี่ยก่อนจะเข้าสู่ Player Option ในปีสุดท้ายเนี่ยทีมเนี่ยต้องจ่ายให้กับแต่ละคนในสัญญาเท่ากันนะครับ
อือฮึ
ปีหน้าเนี่ย สี่สิบเอ็ดจุดสาม ล้านเหรียญ ปีถัดไปเนี่ย สี่สิบสี่จุดสอง และปีสุดท้ายนี่คือ สี่สิบเจ็ด ครับ ปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเป็น Player Option คือผู้เล่นเนี่ยสามารถจะเลือกเป็น Free Agent ได้ แต่ในเมื่อสัญญามันมหาศาลแบบนี้เนี่ยยังไงก็เชื่อว่าเขาก็ต้องเลือกรับ สี่สิบเจ็ด ล้านเหรียญแน่นอนครับ โอ้โห ป่านนั้นแล้ว
<chuckles> ปวดหัวแทนอะ
ใช่ครับ ตรงนี้เนี่ยมันเลยทำให้ทีมเนี่ยมีมูลค่าที่ต้องจ่าย สอง คนนี้เนี่ยนะครับ
อืม
สองร้อยหกสิบห้า ล้านเหรียญครับ โอ้โห ปวดหัวมากๆครับ มันเยอะมากๆ การที่จะหาผู้เล่นเก๋าๆเก่งๆ มาเติมเสริมทีมเนี่ยมันยากมากๆครับ
อือฮึ
เพราะว่า โอ้โห เพดานเงินนี่ก็แทบจะเต็มแล้ว
ใช่ค่ะ
แค่ สอง คนนี้ก็ซัดเข้าไป แปดสิบ กว่าล้านเหรียญแล้วเนี่ยนะฮะ และคนอื่นๆนะครับ อย่าง พี เจ ทักเกอร์ เอริก gordon อีก เหนื่อยครับ อันนี้คือการบ้านเบื้องต้นนะครับ ยังมีอีกเพียบเลยครับ แต่ในช่วงปิดฤดูกาลเนี่ยไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวจะทำให้ทุกทีมอย่างที่บอกครับ แต่ตอนนี้เนี่ยขอเกาะสถานการณ์ของ playoff ไปก่อนนะครับ
ค่ะ เมื่อจบเกมวันนี้ค่ะ เราก็ได้ทีมที่สามแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะ เหลืออีกทีมเดียวค่ะ คือทีมที่สี่นะคะ ติดตามชมกันค่ะ เที่ยงคืนวันนี้ค่ะ จะเป็นทีมไหน
เรามาปิดท้ายกันด้วย Play of the Day ประจำวันนี้ครับ ขอยกให้กับเชสดาวบล็อกครับ โอ้โห เป็นลูกหากินของ lebron james ครับแต่วันนี้ไม่ใช่
ค่ะ
lebron james ครับ เป็น GOAT เหมือนกันครับ เป็น GOAT คารูโซครับ
อ
โอ้โห
ื
จังหวะนี้แบบเรียนเคล็ดวิชาของ lebron James มาเต็มที่แล้วอยากจะลองของหน่อยวันนี้ขอตบ เอ็ม วี พี อย่าง james ฮาร์เดนหน่อยครับโอ้โหเห็น lebron James ทำมาหลายครั้งแล้ววันนี้ขอลองบ้างโอ้โหสวยงามมากๆครับ
ค่ะ
James ฮาร์เดน James ฮาร์เดนนี่เสียคนเลยครับ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ จบเกมวันนี้ค่ะ แฟนๆ Houston Rockets ค่ะ มีอะไรในใจบ้างคะ ระบายมาที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ ท้ายสุดนี้กดไลค์
กด sub
ที่โลโก้ เอ็น บี เอ Mania ตรงกลางนี้นะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากพวกเราทั้งสองคนค่ะ นึกถึง เอ็น บี เอ นึกถึง เอ็น บี เอ Mania นะคะ วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามชมพวกเราทั้งสองคนค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ